นายไม่เคยช่วลาเลยพี่ไอ้หยิบนมมาให้หน่อยดิกาแฟอาแฟหยิบนมกาแฟแอวนี่อีหยาได้แล้วนอะไรนี่บอกหยิบนมเอามาเป็นเรื่องเหรอะี่ไมน่าสงสารมากอะเป็นะโหเอ้ย โอ้มันหึงดาวเดือนที่หลังอย่าไปใช้พี่ไอ้ทำไมต้องหึงอะใช้เขาหน่อยใช้แคอ่ยี่ไอ้ตัวเลยรอะใช้ก็นจนมาถึงกันแน่มาใช่ไม่ใช่ควาหมายที่หลังนี่ที่หลังนะที่หลังนะไม่ใช่ไหมความหมายที่เขาพูดอะไบรที่หลังอย่าไปใช้พี่ไอซ์เขาไม่ใช้เขานี่ เฉนิ่ดตัวแล้วเนี่ยทำไมเป็นเรื่องงั้นล่ะหน้าหน้าแดงแป๊บเดียวเน็ตนั่ไม่คิดอะไรมากเราฟังก่อนเน็ตพูดความจริงไปแล้วไม่ใช่เขาบอกว่าอย่าไปใช้พี่ไอซ์โซมันจะมันจะน้อยใจโซมันไม่อยากให้ใครไปใกล้พี่ไอซ์หรอมันจะบอกใช่ไหมจำได้ไหมก็อยากให้ใช้ให้เขาใช้ใช่เลยหรอใช่ทำไมหน้าแดงงั้นอะไม่ได้หน้าแดงแต่แก่มาขุ่มด้วยวะเน็ตอะ อาพูดจริงๆอย่าละไว้ที่หลังใช้ป้าที่หลังใช้ป้าเพราะป้าเต็มใจมากปาใช้้อย่าให้ความหวังป้านะใช้เนราได้องกันแต่อย่ายุ่งกับพี่ไอ้เดี๋ยวเศร้ากันอยู่เคยไหมบ่าย อร่อยสุดแลด้วนวดลาเฟนนี่เขายืนเดีย่ยวๆกอดตีนแนบก,กายกุม <คน S 3> ลมหนาวนอนเหมือนกันด้วยนอนเหมือนกันด้วยนอนเหมือนกันแล้วเอขึ้มปากคอยเออเชียวไอ้โซเออโซขาดอะ ไอ้ชู้ไอ้ชูอ้ชู้เขียนมเหยียนิ้วต้องเน่าแน่เลยนะไมค์คือความจริงอ่ะคู่นี้เขาโยนให้เราสองคนแล้วเขาก็แบบว่าความจริงก็คือหึงกันเองไนเมื่อกี้เรามาคุ้นกันว่ปล่อยปล่อยปล่อยถ้าไมกัดกัดเลย แรงๆนะมาไม่แล้วไอ้สู้ไอ้หน uh. oh, ้าเกียดเออไอ้สู้ที่มันเกเยนะอะรเหมอนขำเนี่ยสะใจเนี้ยลงมากดีจังเลยตอนนี้ใครเดือดีแรคำขืนขอยืนเดียวดาก็ตื่นแน่แ่หน